เที่ยวชมธรรมชาติ สบายๆยังเป็น บ้านๆเดิมๆอยู่ แล้วก็มาพบกับความงดงามของวัดปากน้ำโจโล้ บางคล้าแห่งนี้นะครับ สวัสดีครับ พบกับผมทั่วไทยไปกับ บิ๊กแอ๊ด เช่นเคยครับ พามาชมความวิจิตรงดงาม วัดปากน้ำโจ้โล้ บางคล้า จังหวัดฉะเชิงเทราครับ จากกรุงเทพมาแป๊บเดียว ขับมาเรื่อยๆ ชิวๆมานะครับ เส้นทางนี้ต้องบอกว่าผมชิม ผลไม้ หรือว่า น้ำตาลโตนด นะครับ ขับรถ สบายๆ ชมธรรมชาติเลาะเลาะเลาะมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ต้องมาอึ้ง ตะลึงนะครับ กับความงดงามของวัดปากน้ำโจโรบางคล้านี้นะครับ ก็นำภาพ ก็นำภาพมาฝากทุกท่าน วัดนี้งดงามมากๆ สีทองหลังสีทอง วิจิตรการตานะครับ สีทองไปหมดเลยนะครับ ใครผ่านมาเนี่ยเห็นแล้วต้อง ประทับใจนะครับ ถ้าว่างก็แวะมานะครับ นะครับ เข้าไปใน อุโบสถในโบสถ์เนี่ยโอ้โหสวยงามมากหลวงพ่อพระประธาน ยิ่งวิจิตรเข้าไปใหญ่เลยนะครับ องค์งดงาม ก้มลงกราบสักการะนะครับแหมชื่นใจมากๆ ยังมีพระพุทธรูป ปางยืนนะครับ เด่นสวยงามอีกเช่นกัน แล้วก็มี ลูกนิมิต อ่าลูกนิมิตสวยงามมาก เก่าแก่เลยนะลูกนิมิตครับ สวยงามมาก สวยงามสุดๆ ถ้าท่านใดนะครับ อยากเที่ยวชมธรรมชาติ สบายๆ ยังเป็น บ้านๆเดิมๆอยู่ แล้วก็มาพบกับความงดงามของวัดปากน้ำโจโร บางคล้าแห่งนี้นะครับ ลอง ขับรถมาเที่ยว ลองแวะมาชมดูนะครับ ประทับใจ มีความสุข นะครับบันทึกภาพกันแบบเซลฟี่แบบเพลิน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 ไปเลยนะครับ ก็วันนี้นำมาฝากทุกท่านนะครับคิดว่า ทุกท่านสนใจลองแวะมาเที่ยวดูนะครับไหว้พระทำบุญปิดทอง ลูกนิมิตเก่าโบสถ์เก่านะครับ และ ความสุขอยู่แค่เอื้อมนี่เองนะครับก็ฝากไว้นะครับ คิดว่าหลายๆท่านคงชอบนะครับแวะมาเที่ยวกันครับผม